อุ้ย ฮิปโปฮ้องบ่หั่น
กดบ่ปิด
โอ้
อ้ายกดบ่ปิด
เกิบใหม่อ้ายบ่หะ โอ้ อ้ายซื้อมาจักบาทครับ คืองามแท้
10 บาท
10 บาทบ่ โอ้ คือถูกแท้ โอ้ อ้ายเป็นรถแมคโครบ่หะ หือ อ้าว แม่นหยังรถแมคโครคือขุดบ่เป็นล่ะเนี่ย อ้ายไล่แมงหมี่แหน่ หม่องอื่นนำ หม่องอื่นนำ รถแมคโครหยังคือขุดแนวนั้นล่ะหือ มันเฮ็ดหยังหะ
เจาะ
เจาะหยังล่ะครับ
เจาะดิน
<laughs> มันเจาะดินหยังแนวน่ะ อุ้ย อ้าย มื้อนี้อ้ายใส่กางเกงอันซ้อนพร้อมบ่ เสียงรถหยังหะ เสียงรถหยังหั่นครับ อุ้ย อ้าย แมงหมี่เจาะแผล ตบแหน่ ตบ ตบแหน่ เดีย สวัสดีแหน่
สวัสดีจ้า น้องเดียจ้า ยังอ่ะ เย็นเปื่อยๆ
นี่จ้า มื้อนี้น้องเดียก็มา เดียเบิ่งแมงหมี่ให้น้องแหน่หาอยู่ขา นั่นไป อยู่ไส เอาไปเอาติล่ะ
อ้าย มันสิลง มันสิลง ได้แล้วก็คุณ
ได้หยัง
ได้เงิน
เงินอยู่ไส
ได้แล้วบ่เงิน เบิ่ง เห็นบ่ปลายมัน
ไปมันนมบ่
ครับ ปลายมันบ่แข็งแรง อ้ายเบิ่งมันเกี่ยวกันกับกอไผ่ บัดนี้ถ้ากอไผ่มันหักนี่ อันตัวใหญ่ปือแขวนไว้อยู่นี่มันก็สิหักเปาะลงเลยเด้บัดนี้ อ้ายเห็นบ่
มันไหลอยู่มาดีบ่
เดีย
แน่ๆๆ อ้ายอย่าเล่น อ้ายอย่าเล่น
อ้ายบ่เล่น เขาจะเอื้อยพาไปหาหมอบิวเด้ ไปบ่ อุ้ย หาเดีย ฮ่าฮ่าฮ่า แผลหม่องฮ่าฮ่า เออ
จ้า ทำไมน้ำมันไม่ขึ้น
<laughs> น้ำหยังมันบ่ขึ้น
น้ำประปาบ่ขึ้น
น้ำประปาบ่ขึ้นบ่
น้ำประปาตักบ่ขึ้น โอ้ พุ่น
ลงเลิน
น้ำขึ้นเลยเห็นบ่ น้ำแปะเลย
เอ้า
ขึ้นแล้วเห็นบ่
อ้ายไปเบิ่งหยังหะ
อ้ายไปเอาน้ำประปาขึ้นบ่
น้ำประปามันเป็นหยังครับ มัน
อ้ายมีการบ้านบ่มื้อ
อ้ายเฮ็ดแล้วล่ะบ่ อ้ายจั่งมา
ครับ
ครับ
ขึ้นไปเบิ่งรถอีแต๊กตาย
ไสหันหน้ามาเบิ่ง
รถอีแต๊กตาย
อู้ย อิหยังอ้ายคือมีหนวดแนวนั้น
โอ้ย หนวดคือบ่เลิศ
อ้ายมีหนวดคือพ่อเลินบ่ครับ
อันนี้ลงมาแม่
บ่ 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 มันสิทับคอ
บ่ทับ
ทับคอนี่บ่ได้ไปเห็นหน้าแม่เบนเด้ เห็นแต่หน้าหมอบิวเด้ อ้ายได้ไปอยู่
อยากกำลังที่อยู่ไปเถียง
บ่อยู่ไปดอกครับ เดี๋ยวยายหน่อยก็มาเอาครับ
แม่น้อยเสียมาผ่านหน้าบอก บอก
ครับ ยายหน่อยสิคาดนาอยู่
กะสิคาดนา
อิหยังเว้ยแนวนี่
สตาร์ท
สตาร์ทหยัง
สตาร์ทใหญ่ที่
เออ อย่าเฮ็ด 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 อ้ายเป็นหยัง อ้ายเฮ็ดหยังหะ
โอ๊ย
<laughs>
เก่ง นี่ ที่ใช้กล่อง
บ่บ่บ่
ใช้กล่อง
อ้ายเบิ่งมืออ้ายเปลี่ยนค่ะ อ้ายเบิ่ง นั่นเสื้ออ้ายก็เป็น
เช็ดออกล่ะ
บ่
อ้ายสิเอาหยัง
โอ้โอ้โอ้มันสิล่มมันสิ
หือ
บ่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 มันสิขาดอ้าย
อ้ายสิเอาหยังนำเอื้อยเดีย
อะให้มันนี่หอย เฮ็ดหยังเนาะ
อ้ายสิเอาหยังนำเอื้อยเดียบอกเอื้อยก่อนเร็วเร็ว
เอาโทรศัพท์
คุณอ้ายไปเอาของหนูไป
อ้ายสิเอาไปหยังโทรศัพท์
เรียนอูดู ดูว่าไปแต่
อ้ายสินอนบ่
ดู
บ่ ถ้าอ้ายสินอน เดี๋ยวเอื้อยเอานอน นอนบ่ อ้ายนั่งบ่ซั้น
นั่ง
นั่ง กวยบ่ครับ กวยค่อยค่อยเนาะ
ไว้แม่
กวยค่อยค่อย กวยค่อยค่อยเนาะครับเนาะ อ้ายสิตก
ไอ้ ตกลงน้ำ
อ้ายสิตกลงน้ำ
ตกลงน้ำแล้ว จะไปทางอื่น
อ้ายส่ายขานำแหน่แมงหมี่จั่งบ่เจาะ ให้เอื้อยเดียปัดออกให้ ให้เอื้อยเดียปัดแมงหมี่ออกให้ เออ เดี๋ยวอีหนูไปนั่งอู่ตัวพู้นเด้อ อ้ายสิเบิ่งหยังโทรศัพท์เอื้อยบีม หือ
ไปเบิ่งสิถ่ายกล่อง
อ้ายสิถ่ายกล้องหยัง
ถ่ายกล่องอีแตก
ถ่ายกล้องอีแต๊ก อ้ายถ่ายเป็นอยู่บ่
ถ่าย
ถ่ายเป็นบ่ครับ พู้นเอื้อยเดียก็ไปนั่งคืออ้าย
ค่ะ
โอ้ เอื้อยเดียบ่เก่งคืออ้ายเลยเนาะ เอื้อยเดียย้าน อ้ายยังบ่ย้านตกเลย
ตายบ่กลัว
อ้ายบ่กลัวตกเนาะ
ถ้ามีเดียกลัวตก
โอ้ อ้ายยังบ่ย้านตก แม่นหยังเอื้อยเดียคือย้านเนาะ
อู้ดีสิตาย
อู้ดี <laughs>
ว่าไงพี่
ครับ อ้ายอย่าเอนหลังไปเด้อ มันสิตกลงเด้อ เด้อครับเด้อ พู้นเอื้อยเดียนอนสะเวินเลย
ยังไงเดี๋ยวจะตก
จักหน่อยเอื้อยเดียก็ตกลงน้ำเนาะ
ไว้เนาะ
กวยกวย อ้ายสิถ่ายกล้องจั่งใด
ให้
<laughs> ถ่ายกล้องแนวนั้นบ่ ส่ายขาแหน่
ตรงไหนพี่
ครับ
ต้องแตก
กล้องอีแต๊ก อ้ายถ่ายได้จักรูปล่ะครับ
ตาดู
สามรูป โอ้ <laughs>
ใช่ไหมค่ะขอบ
ถ่ายในภาพพร้อม โอ้ อ้ายถ่ายรูปก็เป็นเดะบัดนี้ เอื้อยเดียถ่ายเป็นบ่ ถามเอื้อยเดียแหน่เร็ว ถามเอื้อยเดียแหน่เร็วว่าเอื้อยเดียถ่ายรูปเป็นคืออ้ายบ่
ทายบ่เป็น
ถามก่อนติล่ะจั่งว่า
เลยเดียเลยเดียเลยเดียครับถ่ายรูปเป็นบ่เป็นครับแต่ถ่ายซุมื้อตัว
ถ่ายรูปรถอีแต๊กคืออ้ายนี่แหม เอื้อยเดียถ่ายเป็นบ่
นี่เด้อยากจะถ่ายอยู่นี่ ครูอายุฟังนี่
อ้ายถ่ายรูปหยังเกาะครับ
ใช่หนูแม่ครูอายุนี่
ไสรูปรถแมคโคร
นี่
นี่จ้ะบรรยากาศมื้อนี้
มันไม่ก็จอดตั้งเรื่องไว้น้ำเด็ก
แดดจ้ะ แดดแรงจ้ะ
แดดแห้ง
มื้อนี้ <laughs> อ้ายตะวันก็ว่าแดดแรง
ไม่เคยเห็นรถแมคโคร รถแมคโครอยู่ในป่าฝุ่น
เป็นหยังรถแมคโครอ้ายคือจอดอยู่ในป่าซั้น
รถแมคโคร
อ้ายเอาไปจอดไว้หยัง
อ่ะก็ไอ้ย่างขี่ไปจอดไว้พูนไกลๆพูน
ป๊า คือจอดไว้ไกลแท้
เจ้านายจะย่างต้องเถียงไปอา
จักหน่อยก็ย่างลงเถียงไปอาวบ่ครับ
มันไปบ่ได้อาจอดอยู่นี่
เป็นหยังอ้ายคือบ่เอาจอดไว้นี่ซั้นครับ โอ๊ย ถ่ายรูปหยังถ่ายกลับหัวกลับหาง
ไอ้จอดตั้งเรื่องไว้พูน
อ้ายจอดไว้ไส
จอดไว้น้ำพูนไอ้จอดไว้น้ำอังเลย
น้ำหม้องใดครับ น้ำพู้นบ่ครับ โอ้ พู้น พู้นจ้ารถแมคโครอ้ายตะวันจอดอยู่พู้น
เขาต้องใส่อันนี้อ้ายตัว
ใช้อันใด
ใส่นี่
ใช้อันนั้นบ่ครับจั่งเห็น <laughs> อ้ายถ่ายเอื้อยจักรูปล่ะ
ใช่ ถ่ายสองพู้น คลิป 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 คลิป
ถ่ายสองพู้นบ่ครับ
คันหนึ่งอยู่พู้น
ไส คันหนึ่งอยู่ไส
นี่ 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 นี่
อยู่ไส ทางหลังนี่บ่ครับ อุ้ย
คันหนึ่งอยู่
พู้นจ้า รถแมคโครอ้ายตะวันจอดอยู่พู้นก็มี อยู่พู้นก็มีจ้า อยู่นี่ก็มี
อยู่นี่ก็มี อยู่พู้นก็มี อยู่พู้นก็มี อยู่นี่ก็มี
โอ้ รถแมคโครอ้ายคือหลายคันแท้วะ
อยู่นี่ก็มี อยู่นี่ก็มี นี่แมคโครผู้อ้วน นี่แมคโครพ่อเลิน นี่แมคโคร
แมคโครไผ
แมคโครอ้ายตัวนี้
แน่ บ่มีแมคโครใหญ่ปื้อบ่
โครใหญ่ปื้ออยู่ทางหลัง
พู้นบ่ รถแมคโครใหญ่ปื้อ โอ้
รถแมคโครใหญ่ปื้ออยู่ทางหลัง
บรรยากาศก็สวยจ้ามื้อนี้
รถพ่อเลินอยู่ทาง
มีแต่แดดไปหน่อย ไสก็รถแมคโครใหญ่ปื้อ
นี่
ทางหลังบ่ครับ รถแมคโครพ่อเลินเด้ครับ
รถพ่อเลินอยู่ข้าง
อยู่ข้างไส
อยู่ข้างไงพี่ อยู่ทางหลัง
โอ้ รถแมคโครหยังคือมาจอดอยู่ทางหลังเอื้อย
อะ ก็มันบ่มีหม่องจอด
มันหลายคันโพดบ่ครับ ก็เลยบ่มีหม่องจอด
มันหลายคันโพด
โอ้ มันหลายคันโพด ก็เลยบ่มีหม่องจอด
นี่ของพ่อเลิน
อ้ายถามเอื้อยเดียแหน่เร็ว เอื้อยเดียมีรถแมคโครบ่
เอื้อยเดีย มีแมคโครเอื้อยเดีย ยังครับ
ไส รถแมคโครเอื้อยเดียบ่มี
จอด จอดอึ้งๆ ไว้ให้หน้าอันนี้เด้
ไหนครับ
เบิ่ง ไอ้อยู่ไปถาม
บ่ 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 เอื้อยเห็นแล้ว เอื้อยเห็นแล้ว
ไว้
กวยกะกวย
คือด่านตายว่าด่านเนาะ
ครับ เอื้อยเดียย้านตก อ้ายบ่ย้านเนาะ อ้ายเก่ง
อ้ายใหญ่
บ่แฮงคือเอื้อยเว้ย อ้ายก็บ่ย้าน
อ้ายก็กวยแฮงคือกัน
เอื้อยเดียกวยค่อย
เอื้อยเดียหั้นล่ะ กวยค่อยเนาะ อ้ายเนาะ อ้ายกวยบักแฮงหนึ่ง โอ้ ต้นไม้จนโยก <laughs>
ของเดียกล้วยคอย ของไอ้กล้วยแห้ง
ของเอื้อยเดียกวยค่อย
ของไอ้กล้วย
ของอ้ายกวยแรงบ่ครับ โอ้ เอื้อยเดียคือ อั่น บ่เก่งเท่าอ้ายหวา
อันหนึ่งกับถึงหนึ่งไว้หน้ารถอีแต๊กนี่
อิหยัง
รถแมคโคร
โอ้ พู้นบ่รถแมคโครอ้าย
แมคโคร แมคโครอายุพูน
อ้าว รถแมคโครจอดอยู่นี่ของไผซั้น
ของไอ้พี่ตัวอยู่นี่
โอ้ ของเอื้อยบ่
ท่านไง ท่าน
พู้นอ้าย เอื้อยเดียสิมาเล่นนำอ้ายล่ะ เอื้อยเดียก็อยากเป็นรถแมคโครคือกัน เบิ่งพู้นอ้าย เอื้อยเดีย
อ้าย
ขุดดิน
มาแหม เอามาเล่นเร็วมันรถแมคโครเร็ว
อ้ายเล่นบ่ได้ครับ อ้ายเจ็บขา
ให้เจ็บขา
อ้ายขอนั่งสั่งงานอย่างเดียวเนาะ
แมคโครบ่ได้อะ
ดินมันแข็ง
ไปขุดตรง้นั้นดินบ่แข็ง
โอ รถแมคโครหยังเว้ยน่ะคือขุดบ่ได้
รถแมคโครอันมือขุด
<laughs>
โต โต โตบ่มีแม่คุกกังกงบ่ โตบ่มีโตแหลมแหลมบ่ ตอนมันโคไอมีโตแหลมแหลม
มันก็มีเบิดหั้นตั่วครับรถแมคโครคันรถบ่มี คันรถบ่มีโค คันรถแมคโครบ่มีอันแหลมแหลมมันสิขุดได้ติ
เขาบ่ได้เอิ้นอันแหลมแหลม
ข้าเอิ้น อยาก
เขาเอิ้นหยัง
ไอ
บอกเพิ่นแหน่ บอกลุงป้าแหน่เร็ว
ข้าเอิ้น ข้าเอิ้นว่าถอด
ถอด
ถอดบ่ แม่นอยู่บ่
แม่น เขาเอิ้นว่าถอด
เอื้อยว่าบ่แม่นนะ บ่แม่นนะ
แม่นดู
บ่แม่น
แม่นหั้นตั่วอ้ายแม่น แม่นตั่วอ้าย มันบ่แม่นเดะนี่ โอ้ ผู้ใดสอนอ้าย ฮะ
ผู้ใดกวยอ้าย ใจพี่นี่บอก
ครับ
บ่แม่นยายเดียบอก
บ่
ครับ
เอื้อยบ่ได้มือยาวปานนั้น เอื้อยสิมือยาวปานนั้นบ่
<laughs>
นี่เอื้อยแขนบ่ถึงเห็นบ่ แขนบ่ถึงเห็นบ่
เบิ่ง
โอ้ แขนอ้ายยังถึงเนาะครับ เป็นหยังแขนเอื้อยเดียคือบ่ถึงวะ
อ้ายสิขุดอิหยัง ครับตั่ว
ครับ
อ้ายให้เอื้อยเดียขุดหยังหะ
ให้ขุดกิโลนึง
ให้ขุดจิหล่น
อืม
<laughs>
ไก่อยู่บนน่ะ
โอ้ย อ้าย ไก่บ่มี ไก่อยู่
นั่นเด้
บ่แม่น นก นกว่าแล้ว
เอาล่ะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสองเอื้อคนบ้านโสกนำเด้อจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เร็วๆ สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ